อ่ะสวัสดีครับ หาคำตอบจากองค์พระ อ่ะ ไอ รู้สึกว่า EP ที่แล้วเป็นหลวงพ่อเงิน <laughs> คนดูเยอะเนาะแล้วก็คนคอมเมนต์ก็มาก คือ อย่างว่าแหละจริงๆจริงๆอย่างหลายคอมเมนต์ผมก็อ่านนะอย่างเรื่องของเนื้อหา คือจริงๆผมก็เข้าใจนะในเรื่องของเนื้อหาบางที อย่างเช่นที่ผมบอกอะถ้าเอาแบบเนื้อหาที่มันแบบอย่างหลวงพ่อเงินน่ะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนิดนึงนะเดี๋ยวขอไอ้นี่เวลานิดนึง ขอ10 นาทีเดี๋ยวก็อธิบายให้ฟังนิดนึงคือผมเข้าใจอยู่นะในเรื่องของเนื้อหาเนี่ยอย่างเช่นถ้าหลวงพ่อเงินองค์นั้นน่ะเนื้อหาแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าหลวงพ่อเงินพิมพิตา EP ที่88เนื้อหาเป็นแบบเนี้ยก็คือมันจบใช่ปะมันจะไม่มีใครคลองแคลงใจอะไรเลยใช่ไหมแต่เผอิญหลวงพ่อเงินองค์นั้นน่ะเนื้อหายันดันออกไปทางแบบโซนแบบดูแล้วเนื้อหามันไม่ตรงยุคแต่ว่าจุดประสงค์ของผมอะคืออย่างนี้ที่ผมทำขึ้นมาคือผมอยากจะให้ คือผมพูดตรงอ่ะหลวงพ่อเงินมันก็เป็นเรื่องที่อย่างว่าล่ะมันจะว่าไกลตัวหรือใกล้ตัวก็แล้วแต่แต่ว่าจุดประสงค์ของผมอะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยแยกออกระหว่างพระหล่อแท้ๆกับพระที่ เป็นพระหล่อยุคใหม่กับพระหล่อยุคเก่าอะไรประมาณนั้นนะผมจดเจตนาและด้วยองค์ประกอบขององค์นั้นน่ะก็คือ1กระบวนการสร้างของเขาซึ่งมันมีลักษณะของพวกคราบดินไทยมันมีหลงเหลือมีพวกเศษขี้ดินขี้วัวขี้ควายอะไรประมาณนี้ซึ่งมันหลงเหลือมันมีหลักฐานเชิงประจักษ์และด้วยเนื้อหากระแสเนื้อเราไม่ได้หมายความว่าสีอย่างเดียวนะผมเข้าใจนะว่ากระแสเนื้อเนี่ยคือ อย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจว่ากระแสเนื้อมันต้องรวมทุกอย่างใช่ป่ะ แต่บางคนก็เข้าใจที่ผมบอกในคลิปผมบอกเลยว่าถ้ากรณีเนื้อมันออกแบบที่ดูง่ายก็คือที่เป็นเนื้อเก่าๆแล้วก็มีไอ้สีแดงๆคุมมีสีดำๆคุมอันนั้นมันดูง่ายแต่อย่าลืมนะถ้ากรณีพระองค์นั้นเนื้อตึงๆเนื้อจะตึงๆเลยแต่ว่ามี เนี่ยถ้าหลวงพ่อเงินเนี่ยเนื้อเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนื้อตึงๆแล้วก็มีไอ้พวกแดงๆพวกอย่างเงี้ยสิ่งที่มันพึงจะเป็นน่ะนึกออกไหมครับคือมันก็แน่นอน มันก็ไม่ถูกต้องอ่ะเข้าใจปะเพราะกระบวนการมันไม่ถูกต้องเนี่ยถ้าหลวงพ่อเงินเนี่ย ถ้ากรณีถ้าจะเอาเป็นพระทันหลวงพ่อเงินแล้วมีอย่างเงี้ยผิวตึงๆแล้วก็มีแดงๆลักษณะเนี้ยซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีใช่ไหม แต่ถ้าตรงกันข้ามกันถ้าหลวงพ่อเงินเนี่ยมีผิวพรรณนี่อย่างนี้นี่ ผิวพรรณอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่คาใจไงแต่ด้วยเรื่องของกระแสโลหะที่ผมกำลังนำเสนอก็คือเรื่องของกระแสโลหะที่ผมบอกว่าไอ้เทคโนโลยีตอนนั้นน่ะความซับซ้อนของเนื้อผมเพิ่งนำเสนอเรื่องของความซับซ้อนของเนื้อนึกออกไหมแล้วผมก็เชื่อว่าเนื้อมันน่าจะมีหลากหลาย แล้วผมก็เชื่อว่าพระหลวงพ่อเงินองค์นั้นเนี่ยน่าจะมีผมว่าน่าจะมีโลหะพิเศษก็คือเนื้อเขามันต้องเห็นองค์จริงอ่ะคือคุณแขวนอยู่ถ้าส่องเราจะรู้คือบางทีเราสัมผัสผ่านกล้องมันก็อย่างว่าเหมือนแก้ตัวคือเนื้อเขาปลั่งผมเลยรู้สึกว่าเนื้อเขาน่าจะออกแก่ทองคำ นึกออกไหมครับเพราะในเรื่องของสนิมตามซอกอะไรต่างๆเขาจะออกเป็นสีดำอมน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะไม่ได้นั่นนะเอาจริงๆลองนึกดูแล้วด้วยเนื้อหาที่เขาซับซ้อนเนื้อหาเขากระแสเนื้อของเขาความซับซ้อนของเขาอะ มันเป็นแบบหล่อโบราณแบบจ๋าเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะโอเคเราก็ต้องมีการแก้ตัวมีแถบ้างเนาะวันนี้เราเบื่อละไม่ทำหลวงพ่อเงินละเดี๋ยวทำหลวงพ่อเงิน อะไรบ่อยๆเบื่อแล้วก็บางทีมันก็เป็นข้อกังขาหลายๆอย่างก็ไม่เอาเพราะงั้นเอาอะไรที่มันมัดจับที่นิดว่า มาดูอะไรที่มันแบบ จะชัดเจนสากลใช้คำว่าสากลก็ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะมาดูเหรียญมั่งมาดูพระเหรียญมั่งดีกว่าผมเชื่อว่าพระเหรียญเนี่ยมันจะไม่มีอะไรคาใจติดใจอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่จะเป็นเรื่องของเนื้อหาพิมพ์ทรงความหนิต่างๆผมเชื่อว่าพระเหรียญเนี่ย มันสามารถบ่งบอกแล้วมันก็สามารถชัดเจนได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมกำลังจะย้ายโซนมาทางนครปฐมแล้วเดี๋ยวเตรียมพบกับทางพระโซนนครปฐม <laughs> มาดูพระเหรียญกันพระเหรียญ มีใครรู้จักบ้าง เหรียญหน้าเสือเหรียญน้ำเต้า เราต้อง ถ้าพูดถึงเหรียญหน้าเสือเหรียญน้ำเต้าจะเป็นใครเสียไม่ได้ก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา นะเจ้าตำรับเหรียญหน้าเสือเหรียญน้ำเต้า ท่านอุทาน ที่ว่าท่านสร้างเหรียญหล่อขึ้นมารุ่นแรกท่านอุทานว่า เหรียญหน้าดุอย่างกระเสือใครจะเอาไปใช้อะไรประมาณนั้นแต่ที่ไหนได้ปัจจุบันนี้โอ้โหคนตามหา เยอะแยะประสบการณ์มากมายนะครับนอกจากเหรียญหล่อของหลวงพ่อน้อยแล้วนอกจากรูปหล่อ รูปเหมือนของท่านอะรูปหล่อลอยองค์ของท่านแล้วเหรียญหน้าเสือเหรียญน้ำเต้าแล้วท่านยังสร้างวัตถุมงคลไว้อีกมากมายรวมถึงท่านเหรียญด้วยเหรียญปั๊มเหรียญปั๊มรุ่นแรกไม่ต้องไปพูดถึงเพราะผมไม่มี <laughs> เหรียญปั๊มรุ่นแรกแพงมาก แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญผมว่าเหรียญเอาจริงๆนะผมว่าเหรียญรุ่นแรกว่าหายากแล้วนะแต่จริงๆจำนวนก็ยังมีเยอะกว่าเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ จะเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่น4ได้ไหมอ่ะเพราะจริงๆบล็อกหน้าเนี่ยเหมือนกับว่าจะไปตรงกับรถกับเหรียญปีไหนอ่ะไปตรงกับเหรียญปีไหนสักปีนึงป่ะคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่แน่เหรียญนี้ เขาว่ากันมานะก็คือเป็นประมาณเหรียญเขาตีว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลารุ่น4นะครับแต่จริงๆแล้วเป็นเหรียญที่ลูกศิษย์จัดสร้างในวาระนี่ที่ระลึก ในงานอุปสมบทศิษย์นะครับรู้สึกจะเป็นศิษย์เอกท่านนะเท่าที่ผมไม่นั่นน่ะ เนี่ยแล้วก็จำนวนการจัดสร้างค่อนข้างน้อยแล้วก็จัดว่าเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งของนครปฐมแหละ แล้วก็ หลวงพ่อน้อยไม่ต้องพูดถึงครับประสบการณ์เพียบเยอะแยะแขวนหลวงพ่อน้อยไม่ต้องห่วงครับสบายใจได้อะไรก็ได้ของหลวงพ่อน้อยแขวนได้หมดแล้วท่านเป็นพระที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระที่มีเมตตาเป็นพระที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระที่พิธีใหญ่ๆในช่วง ปี 2500 หรือแม้กระทั่งก่อน2ปี 2500 เล็กน้อย งานไหนงานนั้นจะต้องมีหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เจ๋ง คำเดียวเลยเจ๋ง ใครไม่รู้จักหลวงพ่อน้อยจะตีตูดให้ตายเลยจะตีตูดให้ลายเลย <laughs> อ่ะมาดูกันเหรียญรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญ ไอ้นี่เหรียญ อุปสมบทศิษย์ นะครับเขาเรียกแบบนั้นหรือเรียกว่าเป็นเหรียญรุ่น4ก็ได้นะครับ อ่ะมาดูกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญลักษณะพิมพ์ทรงเสมาแล้วเท่าที่ผมทราบนะ รู้สึกจะมีเพียงเนื้อเดียวก็คือจะเป็นเนื้อทองเหลืองหรือเขาเรียกว่าเนื้อฝาบาทแล้วก็กระไหล่ทอง ถ้าเหรียญเดิมๆแบบกระไหล่สวยๆเลยนะวาวๆแป๊บๆเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าก็มีราคาเหมือนกันนะมีราคาไม่เหมือนกันนะมีราคาพอสมควรแหละ แล้วก็อีกอย่างเท่าที่ผมทราบมาตัวจริงหาค่อนข้างยากเพราะว่าจำนวนการสร้างค่อนข้างน้อยแต่ผมไม่รู้ว่าน้อยเท่าไหร่ผมก็ฟังเขามาเหมือนกันแล้วพอดี ผม น้องคนนี้เขาแบ่งมาให้ผมก็เลยถึงได้มีโอกาสครอบครองตอนนี้เขาแบ่งมาให้ผมผมยังตกใจเลยเฮ้ย เหรียญท่านมั้งวะอะไรเงี้ยเหรียญแท้วะอะไรประมาณเนี้ย แต่เขาจะพูดเนอๆเหมือนเด็กนครปฐมอะเด็กแถวไอ้นี่แถวโคกยายหอมแถววัดหลวงพ่อเงิน ผมได้พระจากบ้านนี้มาเยอะ เพราะว่าบ้านนี้เขาเป็นเท่าที่ทราบลุงเขาเป็นคนที่ รับเหมาก่อสร้างในยุคที่หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วผมได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมามากมายเลยนี่อวดนิดนึงเห็นข้างๆนาฬิกาไหมข้างหลังนู่นเห็นไหมเนี่ยตรงนิ้วผมอะด้านหลังนู่นอะ ข้างๆนาฬิกาผมได้เหรียญผมได้รูปถ่ายฉลองอายุ60ปีของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมาเพิ่งได้มาวันเนี้ย จริงๆอาจจะต้องได้จริงๆจะต้องก็คือเหรียญเนี่ยกับหลวงพ่อเงินเนี่ยคือได้มาพร้อมกันแต่ส่งมาคนละรอบนะครับคือน้องเขาจริงๆผมจีบน้องเขาตั้งนานละแต่มันใจแข็งมันไม่ยอมให้ผม <laughs> เพิ่งจะได้มานะ เดี๋ยวไว้นำชมเพราะว่าความคลาสสิกของรูปถ่ายโบราณมันก็เจ๋งกันมันจะมีเรื่องของประหลอดเรื่องของอะไรอย่างความคลาสสิกมันมีมากมายบางทีพระบางสิ่งบางอย่างคือผมเข้าใจนะว่าหลักการมันเป็นแบบนั้นแต่เมื่อศึกษาและเมื่อเห็นอะไรที่มันมากมายอ่ะมันบางทีผมก็อธิบายอะไรไม่ได้ไม่เก่งนักอ่ะนึกออกไหมครับ เดี๋ยวจะต้องไปสู้รบตบมือกับ เหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อเงินอีก <laughs> เข่าลอยเพราะว่าไอ้ที่เขาชี้กัน คือมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่ที่ผมได้มาเนี่ย มันเดี๋ยวไว้ค่อยดูแล้วกันคือมันทำให้เรารู้สึกได้เลยนะว่า ผมก็ไม่ได้บอกหรอกว่าใครเก๊หรือใครแท้แต่ของผมผมมั่นใจว่าของผมมาตัวจริงตัวจริงเสียงจริง เพราะว่าผมได้ของจากบ้านนี้ที่เป็นหลวงพ่อเงินผมได้มาเยอะแล้วก็พวกตะกรุดทองคำผมได้มามากนะ ไม่ได้คุยเดี๋ยวดู <laughs> มาอุ๊ยโทษมาดูเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาเหรียญนี้จริงๆจริงๆการพิจารณาเหรียญมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากหรอกครับก็คือเราดูลักษณะให้เป็นเหรียญนะบล็อกแท้ไม่ได้บล็อกถอดแค่นั้นเองแล้วก็เนื้อหาดูให้มันถูกต้องอย่างเช่นอันเนี้ยก็คือเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองหรือเขาเรียกว่าเนื้อทองผสมเอ้ยไม่ทองผสมดิผมก็ติดเหรียญหล่อเป็นเหรียญทองเหลืองหรือคนโบราณเขาเรียกว่าเหรียญฝาบาทนะครับเหรียญฝาบาทนะ นี่เป็นลักษณะรูปทรงเสมาก็คือค่อนข้างที่จะ ฮิตนะในยุคนั้นเพราะว่าหลวงพ่อน้อยกับหลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระที่ รุ่นราวคราวเดียวกันหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลากับหลวงพ่อเงินเนี่ยคือรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วผมเชื่อว่าลักษณะของการสร้างรูปแบบเหรียญเสมาเนี่ยก็น่าจะเป็นยุคคาบเกี่ยวกันที่เขาน่าจะท็อปฮิตกันอะไรช่วงประมาณนั้นนะก็เลยมีการจัดสร้างลักษณะนี้เพราะว่าดูลักษณะดีไซน์ก็คือคล้ายๆกันเนี่ยดูดิ เหมือนเหรียญรุ่นหนึ่งหลวงพ่อเงินปะล่ะ คล้ายๆกันใช่ไหม มาดูเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มยุค 2500 นะยุค 2500 นี่ ไอ้ตรงข้างตรงเครื่องอะไรก็ไม่ต้องไปอะไรมันมากอ่ะก็ต้องดูหน้าดูหลังจบก็ตรงข้างก็ไม่ต้องไปสนใจมันแล้วล่ะเพราะไอ้ตัวตรงตัวตัดมันจะเป็นไงก็ช่างแต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญแบบตัดปั้งเดียวขาดเลยนะ เพราะว่าปกติเหรียญมันจะมีแบบว่า2จังหวะ ก็คือตัด แล้วมันไปเหลือครึ่งนึงอ่ะก็จะเหลือเนื้อฉีกๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันแต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ตัดปั้งแล้วขาดเลยเพราะฉะนั้นเหรียญที่ตัดปั้งแล้วขาดมันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นด้านหลังเดี๋ยวไว้ผมอธิบายนะอันนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนว่าเหรียญเนี้ยเป็นแบบไหน ไม่ต้องห่วงครับเหรียญนี้ตัวจริงครับ ไม่ต้องห่วงเหรียญตัวจริงแล้วมั่นใจสุดๆ <laughs> ไม่แต่ดูอะไรที่มันไม่ก้ำกึ่งมั่งเดี๋ยวช่องผมหาว่าเอาแต่พระเก๊ให้ดูอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ นี่ ดูเผินๆกันเลย นี่เหรียญนี้เน้นเรื่องความคมชัดนะเหรียญหลวงพ่อน้อยเนี่ยเหรียญหลวงพ่อน้อยรุ่นเนี้ยเน้นเรื่องความคมชัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มี ตัวจริงหาน้อยมากเพราะว่าจำนวนการสร้างค่อนข้างน้อยนะ เนี่ยแล้วตัวเก๊ส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นเหรียญทองแดงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันไม่มี มันต้องเป็นเหรียญฝาบาทแล้วก็กระไหลแต่เหรียญนี้เขา จริงๆก็ไม่ได้เป็นเหรียญที่ใช้นะแต่ว่าแบบคือมันเป็นเหรียญที่เก็บอะ เป็นเหรียญที่เก็บเนี่ยผมว่าจะล้างเนี่ยสนิม นี่จริงๆผมก็ล้างไปบ้างแล้วนะแต่ผมเอาไอ้เนี่ยสไลกับไอ้ สไลกับภูกันล้างไปส่วนหนึ่งนะเพราะว่าทีแรกมาสนิมมันหนากว่านี้แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวพอดีบ้านผมไม่มีผงชูรส เอาผงชูรสผสมน้ำแล้วก็ล้างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เมียผมซื้อมาก่อนนะ อ่ะมาดูกันนี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเสมานะนี่ หู เป็นหูในตัวเป็นหูในตัวนะครับ ไอ้บ่วงเนี่ยไม่มี ผมก็ไม่เข้าใจทำไมมันชอบถอดบ่วงออกกันจังวะเนี่ย นะเนี่ยดูหูเห็นไหมครับ เนี่ยดูหู เนี่ยรูเขาจะเป็นรูที่แบบว่าเนี่ย เห็นไหมรูไม่ใหญ่ไม่เล็กอ่ะคือว่าถ้าใส่ห่วงไปผมว่าน่าจะเป็นรูแบบพอดีหรือใกล้เคียงหรือหลวมนิดหน่อยแล้วก็พลิกดูด้านหลังตรงบริเวณหูอ่ะเห็นไหม รูเขาจะแบบพอดีเลยมันจะไม่ได้มีรอยถอดมันจะไม่มีวงแหวนซ้ำซ้อนอ่ะนะจริงๆตรงนี้ใครๆก็รู้แล้วล่ะแล้วเนี่ยแล้วลักษณะของเนี่ยไอ้พระที่เป็นปั๊มปั้งปิ้นอย่างเงี้ยมันต้องมีลักษณะของปิ้นปิ้นปิ้นแบบเนี้ย ปิ้นมากปิ้นน้อยสุดแท้แล้วแต่เหลี่ยมแล้วแต่มุมแต่ส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันนะ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือ หลวงพ่อน้อยนี่ไม้เอก ไม้เอกเขาจะชิดกับหูเลยดีไม่ดีเกยหูเข้าไปเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยไม้เอกเกยเข้าไปในรูหูเลยนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแต่องค์นี้จะบี้บี้หน่อยบี้บี้หน่อยนะครับ เนี่ยแล้วก็ตัวหนังสือมีความคมชัด เห็นไหมมีความคมชัด เนี่ย ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะมีความคมชัดอะไอ้เรื่องตำหนิอะไรผมคงไม่อธิบายอะไรเยอะหรอกเพราะว่าผมก็ไม่รู้ตำหนิคืออะไรตรงไหนแบบไหนแต่ให้ดูว่าเนี่ยเหรียญของผมมันเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงอองออ่างมีความคมเนี่ยเหรียญจะมีความตั้งคมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับเนี่ยพลิกลงไปเนี่ยเห็นไหมตรงพอพงพอพาเนี่ย เห็นไหมเหรียญจะตั้งคมเป็นเหลี่ยมเลย เนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือจะเป็นเหลี่ยมคมชัดเลย นะ นี่ตรงนี้ก็คมเนี่ยเขาจะปั๊มคมเนี่ยเขาจะไม่เบลอ ก็เหมือนดูเหรียญนะครับก็คือดูเหรียญเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมมีความคมมีรายละเอียดที่มันพึงจะมีการกระแทกอะไรต่างๆแล้วก็ลักษณะของเสมาเนี่ยมีความคมชัดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมคมชัดลึก คมชัดลึกเส้นสายคมเส้นบางๆคมเห็นไหมคมแหลมเปี้ยวเลย มันจะไม่เบลอไม่อะไรทั้งนั้นนะคม เนี่ย เห็นไหมครับคมเนี่ยเดี๋ยวผมต้องล้างหน่อยนะเพราะเดี๋ยวสนิมมันกินสนิมเขียวมันกินมันเริ่มกินเห็นไหมเนี่ยครับความคมชัดต่างๆเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเข้าใจไหมพลิกจริงๆเหรียญไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะหรอกครับดูก็รู้แล้วเพราะมันไม่ได้ยุ่งยาก เพราะเหรียญถอดมันยังไงก็ไม่ได้แบบนี้มันคมในแบบเบลอๆเห็นไหมครับเนี่ยร่องรอยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมร่องรอยเหลี่ยมสันต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหลี่ยม เห็นไหมเหลี่ยมเขาจะคมเห็นไหมเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางบัวนะเส้นบัวตรงกลางเห็นไหมเขาจะคม เห็นไหมเขาจะมีเหลี่ยมมีสันชัดเจนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเหลี่ยมเลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมีเหลี่ยมมีสันชัดเจนจะตั้งฉากคมเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นสายพวกเนี้ย เนี่ยเสน่ห์เส้นอย่างเงี้ยเส้นเล็กๆน้อยๆเส้นขนมงขนแมวเล็กๆน้อยๆตามในเนี้ย นะครับ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมคล้ายๆกันสองข้างอันนี้มาดูรายละเอียดตรงหลวงพ่อนี่ เห็นไหมเส้นผมมีความคมชัดเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมพลิกมีความคมชัด ขอบเขตของบริเวณหัวหลวงพ่อเขาจะมีขอบเขตที่คมชัด เห็นไหมเส้นผมมีความคมชัดเห็นไหมครับเนี่ยนะ ประมาณนี้ นี่แล้วก็รายละเอียดโหนกสันต่างๆรายละเอียดนี่ลูกตา เห็นไหมลูกตาหลวงพ่อคมชัด เห็นไหม คมชัด คมชัดนี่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 เห็นไหม เส้นสายในตาเนี่ยตรงติ่งตาเนี่ยตรงเนี้ยถุงตาด้านล่างเห็นไหม มีเส้นสายมีความคมชัดชัดเจน นะครับเนี่ยเห็นไหมหางตรงหางตาหลวงพ่อมีความคมชัดเนี่ยถุงใต้ตาท่านอะไรต่ออะไร หูคมชัด ตำหนิผมไม่รู้นะผมไม่รู้ตำหนินะแต่ผมรู้ว่าเหรียญเนี้ยเหรียญแท้ เพราะนั้นดูเอาแล้วกันเนี่ยเห็นไหมความคมชัดเนี่ยเส้นสายผมอะไรเงี้ยเนี่ยรายละเอียดตรงแก้มตรงอะไรเงี้ยครับเส้นความหนาเนี่ยเส้นย่นอะไรต่างๆจมูก เห็นไหมจมูกคม เนี่ยตรงปลายจมูกเห็นไหมมีเส้นซ้อนๆหน่อยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากในพิมพ์หรือว่ามันเกิดจากการปั๊มซ้ำๆอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมครับปลายจมูกเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยมีเส้นซ้อนๆหน่อย เนี่ยตรงปีกจมูกท่านก็เหมือนจะมีเส้นเล็กๆฝอยๆตรงเนี้ยตรงปีกจมูกท่านนะ เนี่ยก็มีรอยย่นตรงปากแล้วก็มีมิติตรงริมฝีปากท่าน ริมฝีปากล่างจะหนากว่านี่ร่องในริมฝีปากคมชัดนี่แล้วตรงนี้ นี่ตรงนี้คมๆ3เส้นนี้ชัดเจนนะครับเนี่ยคางเคิงชัดนี่ เนี่ยร่องกงร่องแก้มท่านชัดเนี่ยเอ็นคงเอ็นคอชัดมากเส้นตรงเนี้ยคมๆเนี่ย เส้นตรงเนี้ยคมๆตั้งๆเนี่ยเส้นตรงสังกติเนี่ยคมๆตั้งๆนะครับ เนี่ยรายละเอียดประมาณนี้เนี่ยแต่ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยนะเส้นสายเนี่ยเส้นสายมิติของในพิมพ์เนี่ยเสียลายล่องขนมงขนแมวอะไรต่างๆนะธรรมชาติที่เหรียญแท้เพิ่งจะมีนะ เนี่ยเส้นจีวรท่านเห็นไหมครับเป็นริ้วคมตั้งสวยเลย เนี่ยไหปลาลงไหปลาร้านี่แล้วเหรียญนี้ตรงนี้เนี่ยมีเนี่ยตรงนี้ธรรมชาติเลยเนี่ยมันจะแตกเห็นไหมแตกเป็นกาบ เห็นไหมครับเนี่ยแตกเป็นกาบ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแตกเป็นกาบอันนี้ยิ่งทำให้ง่ายเลยทำให้ดูพิจารณาเพิ่มเติมได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นตำหนินะมันถือว่าเป็นลักษณะของโลหะเนี่ยที่มันแตกเป็นกาบก็คือบางทีจังหวะ บางจุดโลหะที่มันรีดมาเงี้ยแล้วมันจะมีลักษณะของไอเนี้ยที่มันรีบแล้วมันเป็นกาบอยู่แล้วอะแล้วพอดีปั๊มไปปุ๊บมันก็เลยติดเป็นลักษณะแบบกาบแบบเนี้ยซึ่งเป็นธรรมชาติที่ดีมากนึกออกไหมครับ เนี่ยไหปลาลงไหปลาร้ามีความคมนี่แล้วตรงนี้เห็นไหมเส้นขนแมวเนี่ยนี่เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นสายฝนเส้นขนแมวไม่รู้ว่าเนี่ยคมๆเห็นไหมเนี่ยคมๆวิ่ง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 ขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยทั้งเหรียญเลยเนี่ยทั้งเหรียญเลยนะ เห็นไหมพลิกดูดีๆ พลิกดูดีๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องลักษณะของกระไหลความเก่าของกระไหลก็ต้องดูแต่กระไหลอันนี้มันค่อนข้างที่จะซีดละคือมันเข้าถึงขั้นถึงผิวเนื้อแล้วล่ะเหรียญนี้น่าจะใช้มาบ้างแล้วมั้งไม่แน่ใจถ้าไม่ใช้แล้วเขาจะเอาห่วงออกทำไมใช่ไหมผมว่าน่าจะใช้มาบ้างแล้วล่ะก็เลยน่าจะมีการสึกหรออะไรเกิดขึ้นบ้าง เนี่ยเพราะกระหลงกระไหลมันหายไปแล้วตรงเนี้ยเนี่ยมันเริ่มมีแบบพื้นผิวที่มันมีสีที่มันเริ่มมีความเปลี่ยนก็คือความเก่านั่นแหละความเก่าต่างๆคราบความเก่าต่างๆมันเริ่มมีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยในเนื้อหลงเนื้อเหรียญต่างๆเนี่ย โหถ้าเกิดผมไม่แคร์สื่อหรือผมไม่กลัวแล้วผมเอาไปกระไหลทองแล้วเนี่ยกระไหลทองใหม่เลย <laughs> เรามาเลี่ยมใช้ น่าใช้อยู่เหรียญนี้สวยผมชอบอยู่แล้วเหรียญเสมา เนี่ยนะครับความคมชัดก็ประมาณนี้ส่วนด้านหลังก็เป็นยันที่ท่านใช้อ่ะยันเดียวกับไอเหรียญหน้าเสือเลยยันที่มีตัวนะเป็นตัวนะม้วนแผ่นดินมั้ยเป็นยันนะม้วนแผ่นดินมั้ยถ้าจำไม่ผิดนะยันนะม้วนแผ่นดิน ในเหรียญหล่อของท่านท่านจะชอบใช้เหรียญเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยลักษณะแบบเนี้ย เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมีความคมชัดเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมีความคมชัด อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นลักษณะของตำหนิหรือเปล่าเนี่ยเหมือนกับว่าเนี่ยเส้นยันจะเป็นตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็มันจะมีติ่งด้านบนตรงนี้หน่อยอ่ะเนี่ยใช่ป่ะ มันมาด้วยกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ว่ากันนะอ๋อนะไม่ใช่เว้ยมันเป็นร่องบุ๋มจริงๆเนี่ยเส้นยันจะมีจุดสุดอยู่แค่ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมยันจะมีแบบยันมีลักษณะของการเกยกันชัดเจนเห็นไหม เนี่ยอันไหนแกะอยู่บนอันไหนแกะอยู่ล่างมีความคมชัดเนี่ยพอพลิกดูด้านข้างเห็นไหมจะตั้งเป็นสันเลยตั้งเป็นสันคมชัดเหรียญนี้คมชัด คมชัดมากชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมียันเกยกันเห็นไหม เนี่ยยันเกยกันมันทำให้รู้เลยว่าช่างเก็บแกะแล้วหยุดไปตรงไหนเนี่ย ช่างแกะหยุดไปตรงไหนเริ่มแกะตรงไหนเนี่ยแล้วมีการต่อมีการเกยอ่ะมีการเกยยันกันอ่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย นะเนี่ยแล้วเส้นสายเขาเห็นไหมมีการแกะแล้วมันจะมีธรรมชาติแบบว่ามันจะไม่ได้เสมอเหมือนคอมพิวเตอร์แกะมันจะมีแบบบางจุดก็บางบางจุดก็ล้มพลิกไปเอ็นหนึ่งบางจุดก็ตั้งตรงอะไรประมาณนี้นึกออกไหมครับเข้าใจไหมที่ผมอธิบายอ่ะ เห็นไหมเนี่ยบางจุดก็ใหญ่บางจุดก็บางเนี่ยบางจุดก็คดๆหน่อยเพราะมันใช้มือแกะแหละผมเชื่อ ตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยธรรมชาติที่พึงจะมีอ่ะที่เขาใช้มือแกะเห็นไหมมีเส้นที่เกยกันแล้วจะคมตั้งเลยเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยพลิกด้านข้างไหมตั้งเลย เนี่ย ตัวหนังสือเนี่ยตั้งเลยคมชัด เห็นไหมไอ้ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องล้างเหรียญนี้ต้องล้างเดี๋ยวไว้แล้วสนิมกิน เนี่ยเห็นไหมเนี่ยในงานอุปสมบทเห็นไหมครับเนี่ยตรงสื่อตั้งเลยไหมเนี่ยตรงสื่อเป็นกลมๆมีเกยกัน มีเกยกันเนี่ยตัวหัวหนังสือกลมคลาสสิกเลยคลาสสิกดี นะ เห็นไหมครับเนี่ยอุปสมบทเป็นการแกะมีการเกยกันมีหัวกลมๆอะไรเงี้ยธรรมชาติเนี่ยสระองสะอุมีความคม เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันกี่บาทวะ เอาไปขายกินซะดีไหมเนี่ย นะ เอาไปขายกินซะดีไหมเนี่ย ผมซื้อมาไม่แพงหรอกแต่ผมไม่ได้ขายแพง <laughs> เนี่ยเห็นไหมวงเล็บ นะอ่ะแล้วก็พื้นเหรียญก็ถ้าเหรียญที่ก็เหรียญก็ดูตึงๆนะแบบธรรมชาติแต่ว่ามันก็ต้องมีร่องรอยเงี้ยร่องรอยการสึกกร่อนร่องรอยแบบที่แผ่นโลหะเพิ่งจะมีอะครับนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะธรรมชาติอันเนี้ยที่ผมบอกว่าเวลาเหรียญอะปั๊ม ปุ้งขาดเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าปั๊มขาดเลยมันก็มีร่องรอยลักษณะแบบนี้เนี่ย เห็นไหมปีกที่มันตั้งๆอ่ะปีกที่มันตั้งๆเนี่ย เห็นไหมเพราะเหรียญมันปั๊มมันจะคล้ายๆแบบปั๊มปุ้งขาดเลยเงี้ยมันก็ต้องมีร่องรอยที่มันปิ้นๆแบบเนี้ย เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยธรรมชาติที่พึงจะมี เนี่ย นะ ผมก็ไม่เก่งหรอกเหรียญแต่เผอิญผมได้เหรียญแท้มาผมก็มาแบ่งให้เพื่อนๆดูแหละว่าเนี่ยเหรียญแท้เป็นแบบนี้เนี่ยร่องรอยแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากเท่าที่ทราบนะเป็นเหรียญหายากแล้วก็ของผมว่าตัวจริง <laughs> เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมผมเดี๋ยวให้ดูเพราะว่าผมเป็นคนที่เก็บสะสมหลวงพ่อเงินแบบจริงจังเลยนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมผมชอบมากเหรียญจิโก้ผมมีหลายเหรียญเลยนะผมได้เหรียญจิโก้มาหลายเหรียญผมชอบเพราะว่าตอนวัยรุ่นน่ะตอนผมหนุ่มๆเนี่ยกิตติศักดิ์หลวงพ่อเงินเนี่ยเยอะมากผมก็ไม่คิดหรอกว่าผมจะได้ นะ10 ทัศเนี่ยผมได้มา10 ทัศยุคแรกๆอ่ะ10 ทัศปีไหนผมเอาหมดอ่ะหลวงพ่อเงินอ่ะเนื้อดงเนื้อดินผมเอาหมดอ่ะถ้าเกิดผมหาได้นะหลวงพ่อแช่มผมก็เอาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมอ่ะ เอาหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหรียญเนี่ยไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปดูอะไรหรอกครับก็ดูธรรมชาติว่ามันมีการปั๊มการตัดอ่ะเพราะว่าถ้าจริงๆอ่ะหน้ามันได้อ่ะหน้ามันได้หน้ามันแท้หลังมันแท้ไอ้นี่ก็จะไม่คิดอะไรมากครับเหรียญที่เขาปั๊มมาเท่านู้นเท่านี้เขาก็ปรับเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ เนี่ย เหรียญนี้ผมก็จัดไว้ยังสวยอยู่นะสภาพสัก ผมตีสัก 80% วะ 20% ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของร่องรอยการใช้เนี่ยมีการกระทบกระทั่งอะไรมาบ้างนะเนี่ยเห็นไหมมีร่องรอยการกระทบกระทั่งอะไรมาบ้างถ้าไม่ซีเรียสยังไงเหรียญแท้ก็คือเหรียญแท้เอาไปทำผิวกระไหล่ใหม่ยังได้เลยสวยๆเนี่ย เอาไปกระไหล่ทองที่เป็นทองคำแท้เอาไปกระไหล่ทองคำแท้สวยๆแล้วไปเลี่ยม นะแล้วผิวมันก็จะเป็นแบบทองคำนะพอไปเลี่ยมปุ๊บพวกก็ตีเกอีกเหรียญนี้ไม่มีเนื้อทองคำ <laughs> ใช่ไหมธรรมชาติ คงไม่ต้องลงกล้องความละเอียดสูงแล้วมั้งเอาพระองค์นี้แบบแท้ชนิดที่ว่าแท้ไม่ต้องส่องแล้วล่ะดูง่ายมากกระหลงกระไหลตรงยุคเนี่ยกระไหลช่วงประมาณปี 2500 กว่าๆเนี่ยลืมบอกไปว่าเหรียญเนี้ยปี 2508 ใช่วะใช่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญปี 2508 นะครับ หลวงพ่อน้อยท่านหลวงพ่อน้อยท่านปลุกเสกเป็นเหรียญยุคต้นๆเลยแหละเพราะว่าเหรียญ ท่านยังงูรู้สึกว่าท่านจะมรณภาพในช่วงประมาณปี 2520 20มั้ง19หรือ20แต่ช่วงประมาณนั้นท่านสิ้นอ่ะ แต่งานไม่ว่าจะเป็นงานวัดปราสาทงานที่ไหนก็แล้วแต่งานใหญ่ๆงานระดับบิ๊กหลวงพ่อน้อยท่านไปหมดแล้วครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาไม่ธรรมดานะครับผมบอกให้ แล้วท่านเป็นพระที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ ท่านเป็นพระที่ค่อนข้างจะเงียบขรึมแล้วก็เป็นพระที่ มีเมตตา นะมีเมตตา ต่างๆใครไปผ่านนครปฐมยังไงก็แวะไปกราบหน่อยละกันไปแวะไปกราบหน่อยของดีนครปฐมมีเยอะแยะเลยนะ วันนี้ผมก็นำชมเหรียญนะผมหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างน้อยผมว่าเหรียญผมตัวจริงนี่แหละอย่างน้อยก็ลองเทียบกันดูแล้วกันว่าเป็นแบบไหนนะ เนี่ยผิวพรรณอะไรต่างๆถ้าใครมีก็ดีใจด้วยแต่ถ้าใครที่กำลังจะซื้อหรือกำลังจะตัดสินใจยังไงก็ดูชั่งใจไว้นิดนึงละกันเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นหากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะ เนี่ย จริงๆผมก็มีเหรียญเดียวนะผมก็มีอยู่เหรียญเดียวนี่แหละผมก็มาอวดชาวบ้านเขาแล้วแหละมีความสุขของผม นะ อ่ะ นะโอเคอย่างนี้ก็คลิปนี้ก็ ผมว่าคลิปนี้ก็ผมว่าจะลองพวกทำพวกหลงพวกเหรียญมั่งเพราะว่าเหรียญที่ผมสะสมอะไรมั่งก็ดีเดี๋ยวผมจะเอาพวกเนี้ยพวกเหรียญที่แบบไม่เป็นพระลึกลับบ้างก็ได้จะได้รู้ว่าช่องผมมีพระแท้เนี้ย จะได้ไม่ต้องมีใครมานั่งวิจารณ์อะไรมันแบบนั่นนะ โอเค นะคลิปนี้ก็ ผมหวังว่า น่าจะชอบนะเหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะถ้าไงก็ถ้าเนื้อหามันดีก็แชร์เพื่อนๆดูบ้างแล้วก็ถ้ายังไงก็ ไอดูโฆษณาอย่ากดข้ามบ่อยนะเป็นไปได้กดไลค์นิดนึงแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นิดหน่อยเวลาผมอัพคลิปจะได้เด้งดึงดังดึงดังนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็เดี๋ยวคอยดูแล้วกันนะครับ อ่ะสวัสดีครับ